ดวงรายสัปดาห์ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ภายในเจ็ดวันนี้ตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ในวันที่หนึ่งนี้ วันที่สิบหกนี้นะคะดวงชะตาของท่าน อ่ะจะเข้มแข็งขึ้นนะคะเข้มแข็งด้านจิตใจนะคะไฟแรงในเรื่องของหน้าที่การงานแต่อย่าหัวร้อนเกินไปนะคะคุณมองว่างานคุณมีคู่แข่งแต่คุณพร้อมสู้นะคะต่อให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็ยัง ถือว่านะคะกำลังใจที่ดีหรือว่าอยู่ในช่วงแบบแอคทีฟตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนการเงินยังกังวลใจอยู่นะคะในสัปดาห์นี้นะ ดวงการเงินของคุณนะคะในโดยเฉพาะในวันที่สิบเจ็ดนะคะยังเครียดเรื่องเงินอยู่ นะคะวันที่สิบแปดนะคะมีโอกาสได้ติดต่อดีลงานได้เจอผู้คนมากมายนะคะถือว่ามีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานมีผู้ใหญ่สนับสนุนหรือจะได้ได้งาน หรือว่าจะมี โอกาสได้ไปดีลกับคน ที่มี จิตใจดีนะคะถ้าถ้าดีลงานก็อาจจะได้เจอคนจิตใจดีช่วงนี้นะคะเจอผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณทำให้งานของคุณนะคะก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ อ่ะลูกหลานบริวารนะคะก็ถือว่าดีช่วงนี้แต่ตำแหน่งบ้านอาจจะมีคนเจ็บคนป่วย ถ้ามีคนเจ็บคนป่วยในตำแหน่งบ้านดูแลอย่างใกล้ชิดหรือว่า เวลาเดินเข้าบ้านอย่าหัวร้อนอย่าใช้อารมณ์ใส่กันกับคนในบ้านระวังมีปัญหาระวังเงินร่วงเงินหล่นเงินหายนะคะประตูบ้านปิดให้มิดชิดมีโอกาสงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าบ้านด้วยนะคะมีโอกาสที่จะมีสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านด้วยนะคะช่วงนี้ยังฟุ้งซ่านเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านซื้อของนะคะหรือว่าให้ระวังอาหารการกินด้วยเช่นกันส่วนสุขภาพก็ยังถือว่าถ้าเจ็บป่วยจะแข็งแรงขึ้นระวังตำแหน่งศีรษะปวดหัวปวดต้นคอนะคะการเงินของแฟนถ้าใครมีคู่ครองคนรักอยู่แล้วการงานการเงินของแฟนยังถือว่าไปได้สวยนะคะหน้าที่การงานของเขาจะได้จับเงินนะคะคู่ครองคนรักดีตำแหน่งการงานดีสำหรับคนโสดนะคะถ้าคุณยังโสดอยู่นะคะในสัปดาห์นี้วันอาทิตย์มีโอกาสได้พบเจอนะคะคนถูกใจในสายงานหรือจะได้เจอคนที่นะคะ ฐานะการเงินดีนะคะหรือ support คุณเรื่องเงินได้ถ้าจะเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ใดๆมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์สรุปแล้วสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ดีทั้งโสดและไม่โสดวันที่หนึ่ง วันที่ วันที่สิบหกนะคะ ถ้าไปติดต่องานดีลงานก็ถือว่าสำเร็จการงานก้าวหน้าดวงแข็งถ้าเจ็บป่วยสุขภาพแรงแข็งแรงขึ้นวันที่สิบหกเครียดเรื่องเก่าเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องงานวันที่สิบเจ็ดนะคะจะได้ไปพบเจอผู้ใหญ่ ไปขอความช่วยเหลือหรือถ้าเป็นหน้าที่การงานก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในวันที่สิบแปดนะคะหรืออาจได้ไปร่วมงานบวชงานมงคลนะคะ สิบเก้า ยี่สิบระวังสุขภาพของเจ้าของตัวเองนะคะรวมทั้งคนในบ้านด้วยนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะคิดเรื่องการลงทุนก็มีโอกาสเช่นกันถ้าใครคิดจะหา รายได้เสริมลงทุนเพิ่มแต่ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะด้วย คนวันวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะกำลังนะคะคิดที่จะซื้อของเข้าบ้านการเงินนะคะในตำแหน่งบ้านช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะอาจจะตกแต่งบ้านอยู่หรือซื้อของเข้าบ้าน หรือว่านะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่นะคะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าห้าหนึ่งเจ็ด ติดเก้าไว้ด้วยนะคะเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่ง เก้าเจ็ด แล้วก็ห้า สีเสริมดวงสีเขียวทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญ ด้วยการถือศีลทำบุญกับคนเจ็บคนป่วย นะคะ โอเคเจ็ดวันนี้ดวงของคนวันอาทิตย์ถือว่าราบรื่นนะคะ วันที่ควรระวังก็คือวันที่สิบเก้าและยี่สิบ ระวังเรื่องของการเงินระวังระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของสุขภาพทั้งตัวคุณและคนในบ้าน โชคดีค่ะวันอาทิตย์ดวงรายสัปดาห์นะคะ